ดาราดังรุ่นใหญ่สุดดีใจรีบบินมาหาหมาก-คิมเบอร์ลี่ร่วมงานแต่ง จากคู่จิ้นกลายเป็นคู่จริงและตอนนี้ก็ได้เลื่อนขั้นเป็นคู่ชีวิตกันแล้วสำหรับพระเอกหนุ่มหมากปริญสุภารัตน์กับนางเอกสาวคิมเบอร์ลี่แอนโวเทมัสซึ่งเมื่อวันที่ 12 พฤศจิกายนที่ผ่านมาทั้งคู่ก็ได้จูงมือกันเข้าสู่ประตูวิวาห์เป็นที่เรียบร้อยแล้ว จัดขึ้นณห้องเวิลด์บอลรูมโรงแรมเซ็นทาราแกรนด์แอทเซ็นทรัลเวิลด์บรรยากาศเต็มไปด้วยความอบอุ่นและโรแมนติกมากๆมีคนบันเทิงทั้งรุ่นน้อง เพื่อนและรุ่นใหญ่มาร่วมงานแสดงความยินดีกับทั้งคู่เพียบ หนึ่งในนั้นก็คือครูเงาะรสสุคนธ์ที่รักและเอ็นดูหมาก-คิมเบอร์ลี่มากๆ ถึงขั้นลงเครื่องปุ๊บ รีบมางานแต่งเลย โดยครูเงาะได้โพสต์ภาพลงอินสตาแกรมส่วนตัว ร่วมเฟรมกับบ่าวสาว พร้อมระบุข้อความว่า ลงเครื่องปุ๊บก็มางานหมากคิมเลย ดีใจกับทั้งสองคนมากๆ เห็นมาตั้งแต่แรก You are so pure, so authentic, so inspiring เหนื่อยแค่ไหนก็คุ้มที่ได้มาเห็นความรักของเด็กสองคนนี้ #LoveYou #หมากคิม The Wedding ยินดีด้วยนะคะ